สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเกต นางสาว Onnachcha พึ่งฤทธิ์ในห้องเรียนภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะชวนเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคและการแต่งประโยคกันค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะเด็กๆ
ประโยคและส่วนประกอบของประโยค สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เรามารู้จักกับประโยคและส่วนประกอบของประโยคกันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ วันนี้กิ่งอารมณ์ดี ตื่นแต่เช้าเพื่อมาทำขนมกล้วยของโปรดของแก้ว
แก้วมากินขนมกัน นี่ไง ขนมกล้วยที่แก้วชอบ พี่กิ่งช่วยแก้วแต่งประโยคหน่อยสิ ประโยคอะไรหรอ ไหน ขอดูหน่อยสิ นี่ไง แต่แก้วยังไม่เข้าใจเลยว่าประโยคคืออะไร ประโยคก็คือกลุ่มคำที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างเป็นระเบียบ และมีเนื้อความครบบริบูรณ์ว่าใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ซึ่งจะประกอบไปด้วย ภาคประธานและภาคแสดงจ้า ภาคประธานกับภาคแสดง ต่างกันยังไงอะคะ ภาคประธานเป็นส่วนที่บอกให้รู้ว่า ใคร หรือสิ่งใด เป็นผู้กระทำอาการ หรือเป็นเหตุการณ์ใด ซึ่งจะประกอบไปด้วย ประธาน และส่วนขยายประธาน ส่วนภาคแสดงนั้นเป็นส่วนที่บอกอาการหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ประกอบไปด้วย กริยา ส่วนขยายกริยา กรรม และส่วนขยายกรรมจ้า และกว่าจะมีประโยคได้เนี่ย ก็ต้องมีโครงสร้างด้วยนะ ซึ่งโครงสร้างประโยคแบ่งเป็นสองแบบ คือประโยคสองส่วน และประโยคสามส่วนจ้า ประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วน ต่างกันยังไงคะ ถ้าอย่างนั้นมาดูประโยคสองส่วนก่อนดีกว่า ประโยคสองส่วนประกอบด้วย ประธานกับกริยา ยกตัวอย่างเช่น หมูเดิน คำว่าหมู คือประธาน และคำว่าเดิน คือคำกริยาจ้า และเพื่อความชัดเจนมากขึ้น อาจเติมส่วนขยายเข้าไปก็คือ หมูเดินช้า ในที่นี้จะเติมส่วนขยายกริยาลงไป นั่นก็คือคำว่า ช้า เรามาดูอีกตัวอย่างนะ นั่นก็คือ นักเรียนคุยคำว่านักเรียนคือประธาน และคำว่าคุย คือกริยาจ้า และเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราอาจเติมส่วนขยายเข้าไป คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าคุยเสียงดัง ในที่นี้จะเติมส่วนขยายประธานลงไป นั่นก็คือคำว่า ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและส่วนขยายกริยา คือคำว่าเสียงดังจ้า เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายนะ นั่นก็คือคำว่า น้องนอนหลับคำว่าน้อง คือประธาน และคำว่านอนหลับ คือกริยาจ้า และเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราอาจเติมส่วนขยายเข้าไป เช่น น้องของฉันนอนหลับสบาย ในที่นี้จะเติมส่วนขยายประธานลงไป นั่นก็คือคำว่า ของฉัน และเติมส่วนขยายกริยาลงไป คือคำว่าสบายค่ะ
เอาล่ะครับน้องๆ พักกันสักครู่แล้วค่อยมาดูประโยคสามส่วนกันต่อนะครับ
รู้จักกับประโยคสองส่วนกันไปแล้ว มารู้จักกับประโยคสามส่วนกันบ้างนะ
เรามาดูกันต่อเลยนะครับ
แล้วประโยคสามส่วนมีอะไรบ้างคะ ประโยคสามส่วนจะประกอบไปด้วย ประธาน กริยา และกรรม ยกตัวอย่างเช่น นกจิกหนอน คำว่านก คือประธาน คำว่าจิก คือกริยา และคำว่าหนอน คือกรรมจ้า และเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราอาจเติมส่วนขยายเข้าไป คือนกตัวสีเหลืองจิกหนอนตัวอ้วน ในที่นี้จะเติมส่วนขยายประธานลงไป นั่นก็คือคำว่า ตัวสีเหลือง และส่วนขยายกรรม คือตัวอ้วน คุณยายเก็บดอกมะลิ คำว่าคุณยายคือประธาน คำว่าเก็บ คือกริยา และคำว่าดอกมะลิ คือกรรมจ้า และเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราอาจเติมส่วนขยายเข้าไป คือคุณยายของฉันเก็บดอกมะลิ ในที่นี้จะเติมส่วนขยายประธานลงไป นั่นก็คือคำว่า ของฉัน และตัวอย่างสุดท้าย คือแมวจับหนู คำว่าแมว คือประธาน คำว่าจับ คือกริยา และคำว่าหนู คือกรรม และเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราอาจเติมส่วนขยายเข้าไป คือแมวของวินจับได้หนูตัวใหญ่ ในที่นี้จะเติมส่วนขยายประธานลงไป นั่นก็คือคำว่า ของวิน ส่วนขยายกริยา คือคำว่าได้ และส่วนขยายกรรม คือคำว่าตัวใหญ่จ้า
เข้าใจกันแล้วนะครับ กับประโยคและส่วนประกอบของประโยค ในวันนี้หมดเวลากันอีกแล้วนะครับน้องๆ คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คาบหน้า สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้รับชมสื่อของกระทรวงศึกษาธิการ ได้อธิบายเกี่ยวกับประโยคและส่วนประกอบของประโยค ดังนั้นเราไปสรุปความรู้ที่ได้รับจากการรับชมกันค่ะ ประโยคนะคะ แบ่งองค์ประกอบเป็นสองส่วนใหญ่ๆค่ะ ส่วนที่หนึ่งนะคะจะเป็นภาคประธานค่ะ ภาคประธานนั้นก็มีส่วนประกอบคือประธานนะคะ ประธานของประโยคค่ะ และในประโยคนั้นอาจจะมีส่วนขยายประธานด้วยค่ะ องค์ประกอบที่สองนะคะ ก็คือภาคแสดงค่ะ ภาคแสดงนี้ก็จะมีส่วนประกอบก็คือคำกริยาค่ะ ซึ่งคำกริยานี้นะคะ ถ้ามีนะคะ ถ้าไม่มีกรรมมารองรับคำกริยานั้นเราเรียกว่าอกรรมกริยาค่ะ แต่ถ้าประโยคนั้นมีกรรมมารองรับคำกริยานั้น เราจะเรียกว่าเป็นสกรรมกริยาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอกรรมกริยาหรือสกรรมกริยานะคะ บางประโยคนะคะ ก็จะมีส่วนขยายค่ะ และในภาคแสดงนี้นะคะ นอกจากคำกริยาแล้ว บางประโยคนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบนะคะ ส่วนประกอบก็คือกรรม และบางครั้งก็มีส่วนขยายของกรรมด้วยค่ะ เด็กๆอาจจะสงสัยว่ากรรมนั้นคืออะไรคะคุณครูขา กรรมนั้นก็คือผู้ที่ถูกกระทำนะคะ เราลองมาฝึกจำแนกส่วนประกอบของประโยคกันค่ะเด็กๆ เรามาแต่งประโยคกันค่ะเด็กๆ ซึ่งมีภาคประธานได้แก่ ประธานนั้นจะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้ค่ะ และในภาคแสดงนั้นเป็นคำกริยาค่ะ คำกริยานี้เป็นคำกริยาที่ไม่มีกรรมมารองรับค่ะ เราเรียกชนิดนี้ว่าอกรรมกริยาค่ะ ลองมาแต่งประโยคกันดูนะคะเด็กๆตัวอย่างประโยคค่ะเด็กๆ ต้นไม้เติบโต เรามาวิเคราะห์กันค่ะ คำว่าต้นไม้ ภาคประธานนะคะ ต้นไม้เป็นประธานในประโยค เพราะฉะนั้นคำว่าต้นไม้นี้จะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามดีคะเด็กๆ และคำว่าเติบโตนี้นะคะ เติบโตนี้แน่นอนค่ะ เป็นคำกริยาค่ะ และก็ไม่มีกรรมมารองรับนะคะ ดังนั้นเมื่อเรามาวิเคราะห์จำแนกนะคะ เราก็จะได้ดังนี้ค่ะว่าประธานในประโยคคือต้นไม้เป็นคำนามค่ะ และคำว่าเติบโตนี้เป็นอกรรมกริยาค่ะ คือไม่มีกรรมมารองรับนั่นเองค่ะ ลองมาแต่งประโยคกันอีกนะคะเด็กๆ โดยเราจะจำแนกส่วนประกอบของประโยคค่ะ ซึ่งประโยคนี้นะคะ คำกริยานั้นมีกรรมมารองรับค่ะ เมื่อมีกรรมมารองรับ เราเรียกคำกริยานี้ว่าสกรรมกริยาค่ะ ซึ่งประธานในประโยคนะคะเด็กๆ จะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้ค่ะ ลองแต่งประโยคดูนะคะ และมีกรรมมารองรับนี้ กรรมนี้จะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้นะคะเด็กๆ คุณครูยกตัวอย่างประโยคที่แต่งค่ะ แมวกินปลาทู ดังนั้นแมวเป็นประธานในประโยคค่ะ กินเป็นกริยาค่ะ และในประโยคนี้มีกรรมมารองรับ ดังนั้นกินจึงเป็นสกรรมกริยาค่ะ เพราะฉะนั้นกรรมในประโยคนี้ก็คือผู้ถูกกระทำ ใครถูกกระทำคะ ในประโยคนี้ ปลาทูถูกกระทำค่ะ เพราะปลาทูโดนแมวกินค่ะ ดังนั้นเมื่อเรามาวิเคราะห์ส่วนประกอบของประโยคก็จะได้ดังนี้ค่ะ แมวนะคะ เป็นประธาน คำว่าแมวนี้เป็นคำนามค่ะ กินนะคะ เป็นสกรรมกริยาค่ะ เพราะมีกรรมมารองรับ คำว่าปลาทูนะคะ เป็นกรรมนะคะ แต่เป็นกรรมชนิดที่เป็นคำนามค่ะ ประโยคนะคะ มันทำลายบ้านของเรานะคะ ลักษณะประโยคนี้นะคะ เป็นประโยคที่มีส่วนขยายกรรมค่ะ มีส่วนขยายของผู้ถูกกระทำนะคะ ดังนั้นเรามาวิเคราะห์ค่ะ คำว่ามันเป็นประธานในประโยคนะคะ คำว่าทำลายเป็นคำกริยา ซึ่งมีกรรมมารองรับนะคะ ดังนั้นคำว่าทำลายจึงเป็นคำกริยาชนิดสกรรมกริยาค่ะ กรรมในที่นี้ในประโยคนี้คือคำว่าบ้านค่ะ ของเรานะคะ ของเราเป็นส่วนขยายนะคะ ดังนั้นเมื่อเรานำมาวิเคราะห์ส่วนประกอบของประโยคก็จะได้ดังนี้ค่ะเด็กๆ คำว่ามันเป็นคำสรรพนามบุรุษที่สามค่ะ คำว่าทำลายเป็นคำกริยา กริยาชนิดสกรรมกริยาค่ะ คือมีกรรมมารองรับ ในประโยคนี้ใครเป็นกรรมคะ บ้านเป็นกรรมค่ะ เพราะถูกกระทำนะคะ ส่วนคำว่าของเราเป็นส่วนขยายค่ะ ขยายขยายอะไรคะ ขยายบ้านว่าบ้านนี้เป็นของเรานะคะ เรามาแต่งประโยคต่อมาค่ะ ประโยคนี้นะคะ เป็นประโยคที่มีส่วนขยายกริยาค่ะ ดังนั้น ประโยคนี้นะคะ มีส่วนขยายกริยา จะมีกรรมมารองรับหรือไม่มีกรรมมารองรับก็ได้นะคะ เด็กๆ ลองฝึกแต่งดูนะคะ แต่ว่าให้มีส่วนขยายกริยาดูค่ะ ตัวอย่างประโยคค่ะ คุณครูแต่งมาได้ว่า น้องร้องไห้เสียงดัง ดังนั้นนะคะ เรามาวิเคราะห์ส่วนประกอบของประโยคนะคะ น้องเป็นประธานในประโยค ดังนั้นคำว่าน้องเป็นคำนามค่ะ คำว่าร้องไห้เป็นคำกริยาค่ะ คำว่าเสียงดังนะคะ เป็นส่วนขยายกริยาค่ะ ขยายว่าร้องนี่ร้องอย่างไร ร้องเสียงดังค่ะ เรามาแต่งประโยคต่อมากันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ ประโยคนี้นะคะ ให้มีส่วนขยายประธานค่ะ นักเรียนลองแต่งดูนะคะ และก็มีกรรมมารองรับด้วยค่ะ กรรมที่ว่านี้จะเป็นคำนามหรือสรรพนามก็ได้ค่ะเด็กๆ ตัวอย่างประโยคนะคะเด็กๆ หนอนตัวอ้วน กินใบไม้ เรามาวิเคราะห์ส่วนประกอบของประโยคกันค่ะ หนอน เป็นประธาน ตัวอ้วนเป็นส่วนขยายประธาน กินเป็นกริยาค่ะ ใบไม้เป็นกรรมค่ะ เพราะว่าถูกกระทำค่ะ ทีนี้เรามาดูสิคะว่าคำแต่ละคำเป็นคำชนิดไหนกันบ้าง คำว่าหนอนเป็นคำนามค่ะเด็กๆ ส่วนขยายประธานนั้นนะคะ คือคำว่าตัวอ้วนค่ะ ส่วนคำว่ากินเป็นคำกริยาค่ะ ใบไม้ เป็นกรรมนะคะ เพราะถูกกระทำ ซึ่งคำว่าใบไม้เป็นคำนามค่ะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะนำความรู้ไปลองฝึกแต่งประโยคกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ครูเกตคงต้องขอลาเด็กๆไปก่อน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ